ครับพี่น้องครับ มื้อนี้สิพาเฮ็ดแนวกินง่ายๆครับผม ผัดผักกระเฉดน้ำน้ำมันหอยนะครับ ผัดน้ำมันหอยนะครับ ง่ายๆนะครับ เดี๋ยวช่วงนี้รอน้ำมันฮ้อนนะครับ ผมค้างกระทะไว้นะครับผมกะสิมีผักกระเฉดน้ำนะครับ เครื่องปรุงกะสิมีพริกกระเทียมตำใส่กันแล้วก็เอามาวางโปะข้างเทิงผักกระเฉดน้ำแนวนี้เลยนะครับ แล้วก็สิมีผงชูรสน้ำตาลซอสปรุงรสน้ำมันหอยนะครับ ก็สิมีประมาณนี้นะครับ เออ มีรสดีนำเด้อครับ น้ำปลาผมบ่ใส่นะครับ เพราะว่าน้ำมันหอยแล้วก็รสดีนี่ค่อนข้างที่สิเข้มแล้วนะครับ เอาละครับ ช่วงนี้รอกระทะฮ้อนอยู่นะครับ พี่น้อง นี่นะครับรอน้ำมันฮ้อนอยู่นะครับ ให้น้ำมันมันฮ้อนจัดๆนะครับ พี่น้อง พอฮ้อนจัดแล้วก็ใส่นี่แหละครับ ใส่พวกผักกระเฉดน้ำลงนะครับ เตรียมสิผัดแล้วก็ผัด บอกเลยนับวินาทีใดนะครับ เดี๋ยวผมสิเฮ็ดให้เบิ่งครับ นี่นะครับฮ้อนแห้งแล้วนะครับ ใส่ลงไปครับพี่น้อง นี่นะครับพี่น้อง เรียบร้อยครับ ส่ำนี้พอครับ นี่นะครับพี่น้องครับพอเสร็จแล้วหน้าตาก็สิออกมาเป็นประมาณนี้นะครับ แซ่บครับพี่น้องอย่าผัดโดนครับ ถ้าผัดโดนแล้วมันสิหยาบครับ อันนี้กำลังกินเลยครับ ไฟฮ้อนจัดๆแล้วเทลงเลยครับ คนคลุกเคล้าแป๊บเดียวแล้วก็ปิดไฟนะครับ เอาออกจากกระทะนะครับ เรียบร้อยครับพี่น้อง เดี๋ยวไปกินครับผม